ก็
โดดมาอีกทีหนึ่งไม่เข้า
ชัดเจนนะจ๊ะคุณโยมนะ
ข้ามเปล่าไป
เรามาร่วมมาเสริมมาสร้างในบารมีบุญกุศลด้วยกัน
ข้ามบวกมา ยกไปทีหนึ่งเข้า ฮึ
อ่าเนี่ยเขาบอกว่า
บ ยกไปก่อนยกไปก่อน
เวลาไม่เท่ากันนะจ๊ะคุณโยม
ข้ามบวกมาไม่เข้าตั้งมาอีกทีหนึ่งเอาฮึบตีไหลมาไม่เข้า
เพิ่งจะสิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
พันลามาอีกทีหนึ่งไม่เข้า
เวลานี้เดินแป๊บแป๊บแป๊บเดียวไปเดียว
ตีไหลมาอีกทีหนึ่งไม่เข้า พาดามาอีกทีหนึ่งไม่เข้า
ผ่าน เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ
ยกมาอีกทีหนึ่งก็ไม่เข้าตั้งมาตั้งมาตั้งมาเบอร์หนึ่งเอากลับมา
ก็เชิญนะคุณโยม นะเรามาร่วมมาสร้างผ้าไตรจีวรฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
ยกไปเอาละข้ามบวกมือเบอร์สอง โดดมาอีกทีไม่เข้า
ให้สัพพันธรังสีที่มี
พระลาบวกมา
ออร่าเขาเรียกว่าที่ปวกนั่นเอง
โดดมา
ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเสนียดจังไรทั้งหลายจงละลายหายไป
เออเอา เอาเลยเอาเลย
ทำมาหนึ่งอันใดก็ได้แต่
ทำเยอะๆทำเลยทำเลยโอ้แรงเว้ย
มีแต่เงินทองไหลมาเทมาไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร
แรงเว้ย โดดมาเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้แรงมากแรงมากเอา
ทำมาหนึ่งอันใดก็เกิดบารมีกุศลนะ
เอาเลย ทำเลยทำได้ยกไปเบอร์หนึ่งสิบสองคะแนนแดงแล้ว
อันส่งผลให้เรานั้นในชาตินี้
อะไรวะ
ไปทางใดก็เงินเดินมาทำมาหนึ่งอันใดก็แหวนเงินทองเป็นสมบัติที่ทุกคนนั้น
เอออะไรวะสีแดงอย่างเดียวเว้ย เออตอนนี้นักกีฬาเพชรมณฑลกูแล้วว่ามันเป็นยังไงวะ ได้เบอร์หนึ่งอีกสิบสองคะแนน
มุ่งแสวงอยู่แล้ว
สีแดงแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเบิ้ลเลยเว้ยเบิ้ลเว้ยเบิ้ลเว้
จงได้จงมีจงเกิดมาเปิดมาเป็น
ยเฮ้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 ยอะไรวะ
เยอะนั่นเองนะจ๊ะคุณโยมนะ
อะไรของเขาวะ เอ้ยเอาสีแดงอย่างเดียวเลยเอาละสีแดงมาอีกแล้
ด้วยบารมี ตอนนี้
วสิบห้าคะแนนจ้า
เราก็ได้
เอ้
วางขึ้นมาให้คุณโยมร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวร
ย เอาเลยเฮ้ ย เอาเว้ยเอาเว้ยสีแดงแล้วเว้ย
ชุดละสองร้อยสองร้อย
เฮ้ย
ได้บวชพระได้บวชเณร
อะไรวะ อะไรวะเอาเลยสีแดงมาแล้วเฮ้ยสีแดงมาแล้วเออไปแล้วเว้ยไม่ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วสีแดงกูไม่อยู่แล้ว
จ้ะ ตอนนี้อั่งเปาเหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะคุณโยม แล้วขอเชิญให้กับวัดต่อเลยนะจ๊ะคุณโยมนะ
พวกเราจะเก้าสิบสองคะแนนสีเหลือง
ที่หน้ากองอเมริกานี้ก็เหลืออยู่แค่ยี่สิบสอง
เออ เต็มแล้วเต็มแล้ว
ก็เลยหมดแล้วหมดเลย
เบอร์เก้า
นะ มีลอตเตอรี่ให้หนึ่งใบ
เออเอาเลย โดดมาจ้า
มีหลวงพ่อโตหนึ่งองค์นะจ๊ะคุณโยมนะ
ข้ามมาจ้า โดดมาจ้า
เป็นบารมีของคุณโยมที่มีวาสนาได้ร่วมสร้างพระ
สิบห้าคะแนนจ้าหมายเลขสามจ้า เออ เต็ม
ให้มาเป็นองค์เงินองค์แรกล่างสร้างสามเณร
เออโดดเปล่ามา พลาบวกไป
เป็นลูกเป็นหลานของคุณโยม
ยกมาอีกทีหนึ่ง
นะนี่แหละเรียกว่า
ข้ามบวกมือมา
เราได้มาส่งมาเสริมเพราะ
ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้าเอายกไปเลย
ท่านก็บอกแล้วว่า
ยกเอาเลยเบอร์หกโดด
บางโครงการในแต่ละการนี้ต้องใช้งบเยอะ
เบอร์แปดหัว เบอร์หกโดด
ก็เลยอาศัยบารมีของคุณโยม
เบอร์สามมาจ้า เบอร์สามมาจ้า
คนละเล็กคนละน้อย
ข้ามเปล่าจ้าพันลาบวกจ้า
ตามกำลังศรัทธาจะร่วมมาเป็นเจ้าภาพ
ยกมาอีกทีหนึ่งจ้า
บวชพระบวชเณรชุดละสองร้อยสองร้อยนะจ๊ะคุณโยมนะ
ยกเลยจ้ายกเลยจ้าเบอร์เก้าพันลามจ้า ตีไหลมาอีกทีหนึ่งอ่า
ที่ได้ร่วมกันเป็น
ได้เบอร์หนึ่งเต็มแล้วจ้า
เจ้าภาพนี่แหละ
สีแดงอีกแล้วอะไรวะ
เขาบอกว่าสิ่งดีๆทั้งหลาย
อะไร วะ
จะส่งจะเสริมจะสร้าง
เหลือเบอร์หนึ่งสิบคะแนนสีแดงแล้วเอ้ย
ควรจะเป็น เป็นบารมีด้านนี้ก็ได้เลยคุณโยม
เอ้ ย เอ้ ย เอ้
อธิษฐานให้ดีเจอบารมีนะจ๊ะคุณโยมนะ
ยเอ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
หายทุกข์หาย ออกจากโรคจากภัย
ได้แล้ว
ให้มีสุขเยอะๆนะอ่าโยมนะจ๊ะคุณโยมนะ
ได้แล้ววันนี้ ได้แล้วเฮ้ยดูเว้ย ดู ว้า
ด้วยบารมีทั้งหลาย
เอ้ย เอ้ยยังยังยัง
อันต่อเติมทำดีมีคุณประโยชน์นะคุณโยมนะ
ยัง ยั ง พระรามมือสามจ้า
ที่เราต่างก็ได้มาร่วมมาเสริมมาสร้างให้เกิดเป็นบุญกุศลทั้งหลาย
ไม่ได้แต้มใช่ไหม พระรามสี่จ้า
จะสวยจะรอจะรวย
แต้ม
ก็อยู่ที่ทานการกุศลทั้งหลาย
อ่า ตั้งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ยกขึ้นมา
ที่เราได้ส่งได้เสริมได้เพิ่ม
ข้ามเป่าป้าบมือมาที่ได้แล้ว
เป็นบุญที่เรานั้น ติดเนื้อติดตัวเราไปทุกฝีก้าวนะคุณโยมนะ
เอ้ ย เอ้ ย อะไรวะ
นั้นเราทำตัวเป็นตลอดเวลา
ข้ามมือไปแล้ว อะไรวะ
คุณโยมทำเอาไว้เยอะๆคุณโยมก็ได้อานิสงส์มาก
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
คุณโยมสะสมไว้
เฮ้ย อะไรวะเตะเรื่องนี้ได้แต่เข้าสีแดงอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ยอะไรวะ
บ่อยๆนะจนเกิดของคุณโยมนั้นก็จะเพิ่มพูน
อะไรวะ อะไรวะ
นะ พยาภัยทั้งหลายคือโรคภัยพยาภัยที่อยู่ในกาย
ข้ามวงมือมาเจ้า สิบสองคะแนนจ้า สีน้ำเงิน โอ้
ก็จะได้หาย
เออ
สังเกตคนที่
เออ
ไม่ค่อยได้เจ็บไข้ได้ป่วย
หกสามเจ็ดตอนนี้ยังไม่ยี่สิบห้านาที
คือคนผู้ที่มีบารมีบุญ
หกสามเจ็ดจ้ายังไม่ยี่สิบห้านาที
เกื้อกูลอยู่ตลอดเวลา อวัยวะในร่างกายของคุณโยมทั้งสามสิบสององค์คือมีเทวดาคอยรักษาแต่ละจุดละจุด
เอาเลยเอาเลยเอาเฮ้ ย ยังอยู่ยัง อยู่ เอ้ยอะไรวะมันติดกับเขาผมยอมอย่างเดียวแล้วเหรอเรา
จะรักษาดูแลเรื่องต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน
เอาไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปถอยใจอย่าไปท้อใจเอาสู้สู้สู้
ในวันนี้คุณโยมมาสร้าง
สู้สู้สู้
เอาไว้ เท่ากับว่าเราได้ส่งเสริมไปทางนี้ได้จ้ะคุณโยม
ได้แล้วเว้ย อะไรวะ
นะพูดตรงปลายนี่นะคุณโยมนะมาส่งเสริมให้กับตัวเงินตัวทองกายของเรา
เอ้ ย เอาไปเอาไปโดดมา เออ
นะเทวดาเขาเรียกว่าขวัญในภาษาบ้านเขาเรียกว่าขวัญเอ้ยขวัญมานะโยม
ตั้งมา
นะขวัญทั้งสามสิบสององค์นะ
โดดมา ยกไว้
จงมาจงมานะเวลาทำพิธีกรรมสวดสะเดาะเคราะห์
โด ดมา เอ อ ยังเหลืออีกหนึ่งคณะยังเหลืออีกหนึ่งคณะโดด
เขาต้องตี นะขวัญด้วย
โดดมา
เขาไม่กล้าล่วงเกิน
เออเฮ้ ย
เทวดาทั้งสามสิบสององค์นี้
โยกมาอีกทีหนึ่ง ยกมาโยกมาเอาเฮ้ย
เขาจะว่าตีเลยนะสิ่งใดก็ตาม
เฮ้ ย ยกอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ที่เป็นของของดี จงมาเอาไว้จงเกาะเอาไว้
เออ เออเอา โดดมาอีกทีหนึ่ง
นะ สิ่งที่ไม่ดีขจัดปัดเป่าให้หายไป
เออ เอาโดดมาหัวมาอีกทีหนึ่งไม่เข้า
สิ่งอันเลวร้ายทั้งหลายทั้งมวล
โดดมาอีกทีหนึ่งก็ไม่เข้า
นะจงหายไป
หัวมาอีกทีหนึ่งเข้าไหมเข้าเลยเว้ยเข้าไหมวะ
พอประกอบเสร็จปั๊บก็เรียกเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
ยี่สิบห้านาทีผ่านหกร้อยสามสิบเจ็ด
จงมาประกอบไว้ในร่างกายของคุณโยมนะ
เออหกร้อยสามสิบเจ็ดแล้วจ้ายี่สิบห้านาทีผ่าน
จงมารวมเอาไว้
เอ
นะเพื่อประสิทธิ์ประสาทในสิ่งดีสิ่งงามนะ
อ
นะใครจะทำอะไรคุณโยมก็ต้อง
เออ เอาเลยเอามาเดี๋ยวเลยมาเดี๋ยวเลย
เรียกนะเรียกเชิญชวนเขา ก็เหมือนเราขวัญนะคุณโยม
อะไรวะ อะไรวะ
ทำขวัญนะโยมนะ ก่อนที่เขาจะ น้องขวัญตามเกิดนะโยมขวัญเอ้ยขวัญมามาขวัญที่หนึ่งที่เราที่อยู่ใน
อะไรวะสีแดงเลยเว้ย อะไรวะวันนี้เฮ้ย ทำไมวะ เฮ้ย
นาคทั้งหลาย
เฮ้ยเมียกันสีแดงวะ
นะจง
เอ้ย
จงรวม
โอ้
บังเกิดเกี่ยวผูกกองเอาไว้ในทางนี้หนา
โอ้โห
ถ้าพยาธิจะกัดขบสันตาย
ข้ามไป รับบวกมา
สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้นาคได้รู้ว่า
ยกมาอีกทีนึงเอา เบอร์หกกลับไป เบอร์แปดเอาบวกมา
แม่นั้นแสนทุกข์ทรมานขนาดไหน
เออแปดคะแนนเบอร์แปด
อยู่ในครรภ์ตั้งเก้าเดือนแล้วเป็นยังไง
เออที่เหลือ เออ อะไรวะหกร้อย
นะอดบ้างอยากบ้าง
หกสิบเก้า
ก็ต้องทนเพื่อใคร
หกร้อยหกสิบเก้า
ก็เพื่อลูกนั่นแหละ
เอ
นะ
อเอา
จะเจ็บจะปวดจะทรมาน
ทันหรือไม่ ทันไหม ยังมีเวลาอีกเยอะ
ก็เพื่อ เพื่อลูกนั่นแหละ
ยังมีเวลาอีกเยอะ
นะ พ่อเป็นผู้ที่คอยห่วงใย นะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
มวย
นะ
มวยมันใช้บอลทนดูด้วย
อย่างตามที่คุณโยมเป็นเจ้าภาพ
เออข้ามเปล่าหกคะแนน
ได้นะ ชุดละสองร้อยสองร้อย
เออ ข้ามเปล่า
เราก็ใช้มาช่วยทนุบำรุง
มวยมันดูนะ เออระวัง
นะคนที่เป็นหน้าท่านนั้นก็จะได้ดีอกดีใจ
เออดูเขาบ้างว่าเป็นยังไง
นะว่าคุณโยมช่วยส่งช่วยเสริม
ทำการบ้านนะดูเลย
เพราะบางทีบางครั้งในทางที่คิดจะบวชนะคุณโยมเนาะ
ไอ้มวยทำการบ้านนะดูเลยเออเดี๋ยวปีหน้าเจอกัน
ไม่ใช่ว่า
ปีหน้าเจอกัน
เราจะมีทุนอยู่ตลอดเวลา
เอาทีนึงเอา เฮ้
ก็ท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะบวช
ย ยังอยู่ ยังอยู่เอาเฮ้
เมื่อจบงานแล้ว
ยชน ชนชนชน
ก็มาติดต่อกับ
ชนชน
กองการบริการได้
ช น
ในวัดนี้นะคุณโยมนะหรือ
อีกทีนึงเอาเลยเบอร์หนึ่งสีแดงมาแล้ว
ที่พระครูพินิจวรการได้
สีแดงมาแล้ว
นะเพื่อสอบถาม
อย่า
ว่าต้องใช้อะไรบ้างอะไรต่างๆใช้นะคุณโยมนะ
อย่า อย่าทำฉัน อย่า อย่าทำฉัน
เป็นองค์ประกอบเหลืออยู่แค่นี้แหละ เอาเลยนะ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
เออเอาเอาเอามายกมาเบอร์
ที่เราได้มาร่วม
เอ้ ยสีเหลือง
นะ
สีแดงเลยเฮ้ย
อาเปาเหลืออยู่ไหม
โอ้
สิบดอกนะจ๊ะคุณโยม
น่ากลัวเว้ย
ก็หมดแล้วหมดเลยนะอ่างเปาอ่ะ
น่ากลัวเว้ยเบอร์หนึ่งมันมีอะไรกับสีแดงเปล่าวะ
เพราะว่า
เบอร์หนึ่งมันมีอะไรกับสีแดงหรือเปล่าวะ
ตอนนี้มีญาติโยมได้มาเป็นเจ้าภาพชุดละสองร้อยสองร้อยนะจ๊ะคุณโยมเนาะ
เฮ้ยมาอีกแล้วเว้ย ถือว่ามาอีกแล้ว
ด้วยบารมีของคุณโยม
เอ
ที่ได้ส่งเสริมให้นาค
อ ยังอยู่ยังอยู่
ได้สำเร็จผลนั่นเอง
ยังอยู่
ก็โมทนาสาธุ
โด ดมา
กับคุณโยม ที่ได้มาร่วมมาสร้าง
สู้สู้สู้
เป็นเจ้าภาพผ้าไตร
สู้สู้สู้ หกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้า
บวชพระบวชเณร ในวันที่สามสิบเอ็ด
โดดมาจ้า
สามสิบเอ็ดมีนาคม
ยกมาอีกทีหนึ่งเอาเบอร์เก้าข้างบวกไม่เข้า
พ. ศ. สองพันห้าร้อย
อีกทีหนึ่งเออ
หกสิบเจ็ดนั่นเองนะคุณโยมนะ
เบอร์หนึ่งข้างบวกมือที่เหลือจ้า
ก็โมทนาสา
สิบสองคะแนนเต็ม
ธุ ที่มาร่วมมาส่งมาเสริมมาสร้างมาสร้างมาเติมมาเพิ่มมาพูนบุญบารมีบุญกุศลกันอย่างเนืองเนือง
เบอร์หนึ่งจ้าโดดจ้า ยกมาอีกทีหนึ่งเอาจ้า อันลามบวกจ้า ข้างเปล่ามาจ้า
ที่ดีที่เด่นที่งามนั่นเองนะโยมคุณโยมนะ
เอาละถ้าตามบวกสามลูกก็ตื้นแล้ว
ขอให้บารมีของคุณโยมนั้น
ถ้าตามบวกสามลูกก็ตื้นแล้วเอา
จง ประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญ
หั ว ยกไปทีนึงเอาเบอร์เก้าข้ามไปทีนึงเอา
มีโภคทรัพย์เยอะๆเงินทอง
เฮ้ ยเอา
แก้วแหวนเงินทองจงมาทำอันหนึ่งอันใดจงมี
เฮ้ ย เฮ้ ย ยกไปเบอร์หกเบอร์แปดกระโดดมาเบอร์หกโดดเออ
ชีวิตนี้จงมีแต่ความสุข เจริญนั่นเจริญนี่เจริญ
ยังอยู่ยังอยู่
ในสิ่งดีสิ่งงามนะเจ้าโยมนะ
โดดมาเบอร์สาม ตั้งมาอีกทีหนึ่งเอา
ที่ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวรกันคนละชุดละชุดละชุดนะเจ้าคุณโยมนะ
โดดพระรามบ วก ไม่เข้าไม่เข้ายังไม่เข้า
เนี่ยคุณโยมชุดละสองร้อยสองร้อย
ยังไม่เข้า โดดมา ฮึบพระรามบวก
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายก็อยากจะส่งเสริมให้บวรพระพุทธศาสนาเดินหน้าได้เร็วได้ไวได้
ยกไป พระรามบวก ยกไป พระรามบวก
สมจิตสมใจสมความปรารถนาที่เรานั้นได้ตรึกตรอง
ยกไป เอ อ เอา เล ยพระรามหมายเลขเก้าสิบห้าคะแนน
ด้วยสติและปัญญานะเจ้าคุณโยมนะ
เออเอ็มพระรามเบอร์เก้าเต็มแล้วจ้า
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสา
พระรามบวกจ้าพระรามมาจ้า
ธุ ในบารมีของคุณโยมอาเชิญจ้าคุณโยม
ข้างบวกจ้า ข้างเบาจ้า
เหลือไม่ถึงห้าซองนะจ้าคุณโยม
โดดจ้า ห้าคะแนนจ้าหมายเลขเก้าจ้า
หนัก หนักเบานะ
แย่แล้ว
เหลือไม่ถึงห้าซองแล้ว
สีแดงอีกแล้วอะไรวะ
ก็ ตอนนี้
ยังไม่พออีกเหรอวะ
เป็นวันสุดท้ายแล้วนะเจ้าคุณโยมนะอธิษฐานเลยจ้าคุณโยม
ยังไม่พออีกเหรอวะเนี่ยเนี่ย เนี่ย
อธิษฐานนะจะลองไหม
ดูดินะมึงดู มึงดูดิว่าสีน้ำเงินกับสีเหลืองขายบ้านแล้ว
อ๋อ ก็นะว่าอธิษฐานเลยจ้าคุณโยม
สีเหลืองก็ขายสีน้ำเงินขายบ้านกลับมาแล้ว
หยิบผ้าไตรขึ้นเลยจ้ะ หยิบผ้าไตรขึ้นนะ
เดิ นเอา
อ่า
โยกมาอีกทีนึงเอาโด
ก็โมทนาสาธุ
ดมาเอา
นะในบารมีนะ
โด ดไป
อธิษฐานก่อนจ้า
เอากลับมาอีกทีนึงเอาฮึบชนไปก่อน
นะ ขอจองใช่ไหม
ชนไว้ก่อน เออเอา เอาเอาเอา สามสิบนาทีผ่านจ้า
อาหยิบผ้าไตรขึ้นจากคุณโยม
สามสิบนาทีผ่านแล้วจ้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด
อธิษฐานเลยนะชุดละสองร้อยสองร้อย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดจ้า
อ่า ก็วันนี้ก็เป็นที่ปลาบปลื้มปิติยินดีกับคุณโยมนะที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเขียนชื่อฝากไว้เป็นต้นทุน
ลงมาอีกทีนะพระรามบวกจ้าเข้าแน่ พระรามบวกเข้าแน่ เออเอาไปเอาข้างเบา
เขียนนามสกุลฝากไว้เป็นโภคทรัพย์
มา ยกมาอีกทีหนึ่งเอา
มีทรัพย์จงเกิดจงมีจงได้จงมานะเจ้าคุณโยมนะ
ข้างเบาไป ยกอีกทีหนึ่งเอา โดดมาอีกทีหนึ่งเอา
เป็นบารมี
โดดมาไม่เข้ายกมาอีกทีหนึ่ง
ดูบางท่าน ตอนนี้
เอาละ
นาคที่ถูกเขียนได้นะมาวันที่สองนะ
เอา พระรามบวกแน่นอนพระรามบวกเข้าแล้วโอ้โหอะไรวะ
เขาบอกว่า ยังไงก็ต้องเอาให้ได้
อะไรของมันวะ
นะ ก็โมทนาสาธุกับโยมที่
เอ้ยมันเข้าไปด้วยเข้าไปเลย
มาร่วมบุญกุศลด้วยกันนะคุณโยมนะ
แรงๆเข้าไปเลย แรงๆเข้าไปเลย
เป็นบารมี
ทีหนึ่งเอา
ชุดละสองร้อยสองร้อยนะเจ้าคุณโยมนะ
เออเข้าไหม ยังไม่เข้า
ได้ผลพระได้ผลดี
ยังไม่เข้า
ก็นับว่าเป็นอานิสงส์ของคุณโยมที่ได้ส่งเสริม
พระรามบวกมา เบอร์หนึ่งเอากลับไปทีหนึ่ง
ให้นาค
ข้างบวกมือเบอร์เก้าเข้าไม่เข้าหัว
ไปนั้น ได้มี เป็นเนื้อเนื้อฐานในบวรพระพุทธศาสนา
ข้างบวกมือมาเข้าแล้ว สองคะแนน
หมดแล้วเหลืออยู่แค่นี้ นะเพราะว่าท่านก็บอกว่า
เออขายบ้านไปแล้ว
เออ อยากจะให้คุณโยมได้สำเร็จผล
ขายบ้านไปแล้วสีเหลืองกับสีน้ำเงิ
ได้เป็นบ้านใหม่ด้วย
น เบอร์สิบห้าคะแนน
นะ
สีเหลืองมา
โมทนาสาธุนะเจ้าคุณโยมนะ
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเอา
ชุดละสองร้อยสองร้อยนะเจ้าคุณโยมนะ
ข้างบวกไป โดดมาอีกทีหนึ่งเอา
เหลืออยู่ผ้าไตรอย่างนี้นะเจ้าคุณโยม
กลับไปอีกทีหนึ่งเอาสีน้ำเงินมาแล้วเว้ยเอ้ยสีแดงมาอีกแล้ว
เหลืออยู่ห้าใบพอดี ครบ นะ นะ
สีแดงมาแล
เหลืออยู่ห้าใบ้
วมาแล้ว
นะโมทนาสา ธุ
มาแล
อธิษฐานหยิบเล้ยจากคุณโยมเพียง
ว สีแดงมาแล้
ชื่อฝากไว้เป็นต้นทุนนะเขียนนามสกุลฝากไว้เป็นโภคทรัพย์
ว สีกากีมาแล้วเออ ข้ามป่าไว้เอา
เลือกได้เลยจากคุณโยม
โดดมา เอาหัวมาอีกทีหนึ่งไม่เข้า
เหลืออยู่สามใบนะตรงกองอำนวยการ
เบอร์หนึ่งมาเอา
เหลืออยู่สามใบ
ข้ามบวกมือสิบสองคะแนนจ้า
เป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะจ๊ะคุณโยมนะ
เออหมายเลขเก้าจ้า
อ่าเนี่ยเขาเรียกว่ามามาก่อนได้ก่อนมาช้าก็ไม่มี
เต็มข้ามบวกมือเต็ม เออข้ามบวกมือโดดมา หัวมาเบอร์หนึ่งไม่เข้า
นะ เขาไม่มีแล้วจ้ะคุณโยมนะอธิษฐานให้ดีนะจ๊ะคุณโยมนะ
เอาเลย เอาเลยทำ
อ่า
เออพระราม
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยหยิบผ้าไตรขึ้นจากคุณโยม
สามลูกเอาพระรามบวกสามลูกเข้าได้แน่แน่โอ้โห
หยิบผ้าไตรขึ้นนะ
สิบห้าคะแนนหมายเลขหนึ่งจ้าสีน้ำเงิน
อ่า ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะจ๊ะคุณโยมสา
เออ โดดเข้าไป
ธุ
โดดได้โดด
นะที่ได้พ่อเฮงเฮงรวยรวยปุย
ไป พระรามมา
อ่าเขียนชื่อฝากไว้เป็นต้นทุน
หัวไป ตั้งไปทีหนึ่งเอาฮึบ
ที่กองอำนวยการเหลืออยู่แค่สองใบนะจ๊ะคุณโยมนะอยู่แค่สองใบ
ฮึ บขึ้นมา เออ เอาเลย
นะ ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับอังเปา
โดดมาไม่เข้า ยกขึ้นมาทีหนึ่ง
นะ
ข้ามบ่าไว้พระรามบวกมา
อ่าตรงนี้สองใบนะจ๊ะคุณโยมนะ โมทนาสาธุ
ลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งเออ
เงินทองได้มาร่วมมาสู่มาสร้าง
เอาอีกสองลูกสองลูกอีกสองลูกเอาเลยเอา
ที่หน้าวิหารก็เหลือไม่เยอะนะจ๊ะคุณโยม
เฮ้ โอ้ โห
อ่า
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เนี่ยเขาเรียกว่าบุญกุศลทั้งหลายนะ
เออเออเออ พระรามบวกมา
ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะจ๊ะคุณโยมเนาะ
เออเอาไว้เลยเอาเลย
ที่ท่านนั้นได้มาสัมผัสได้มาร่วมมาสร้าง
เฮ้ยแปดร้อยเลยเอออีกสี่สิบหกเองอีกสี่สิบหกเองเฮ้
ให้เกิดเป็นเรื่องบุญกุศล
ย
ขอให้คุณโยมเฮงๆนะจ๊ะคุณโยมนะสาธุ
หัวเบอร์หนึ่งสิบคะแนนจ้าสีแดงแล้ว
เงินเงินล้าน
เออ
เต็มบ้านเต็มเรือนนะจ๊ะคุณโยมเนาะ
เอ๊ะหัวแดง อะไร
อาเชิญจ้ะคุณโยม
อะไรวะ อะไรของเขาวะเนี่ย
ตอนนี้ อังเปาเหลืออยู่สองซองนะตรงที่หน้ากองอำนวยการนะจ๊ะคุณโยมนะ
อะไรของเขาวะเนี่ยยกไปทีหนึ่งเอา ยกมา เอาพระรามบวกเข้าไหมยังไม่เข้า
ที่หน้ากองอำนวยการ มาร่วมสร้างผ้าไตรจีวรชุดละสองร้อยด้านซ้ายด้านขวาได้เลยจ้ะคุณโยม
เอา เอาเลย เอาเลย เอาเล ยแปดคะแนนจ้าหมายเลขสามจ้า
เป็นบุญเป็นกุศลนะจ๊ะคุณโยมเนาะ
แปดคะแนน หมายเลขสาม
เนี่ยเป็นบารมีของคุณโยม
เอาเอาเลย เออโดดมาเอาพระรามบวก
ขอให้ปังๆนะจ๊ะคุณโยมนะ
โอ้โห อะไรวะ
เป็นบารมี
อะไรวะ
ที่ได้มาร่วมสร้างผ้าไตร
เฮ้ยอีกทีนึงเอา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 โดดมาอีกทีนึงเอา
ในบุญในกุศลกันเยอะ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 
โดดมาเข้าแล้วไม่เข้าอยู่ตั้งมาพระรามบวก
เนี่ยขนาดว่า นะคณะกรรมการยังนะอดลงทุนไม่ไหวนะจ๊ะคุณโยม
โอ้ ย โอ้ ยแปดคะแนนจ้าแปดคะแนน
นะยังมาร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวร คนละชุดละชุดละชุดเลยจ้ะคุณโยม
โดดเป่าแต้มหัวแปดเออหัวมายังอยู่
ก็โมทนานะจ๊ะคุณโยมนะ
โดดไปทีนึงเอา
อธิษฐานให้ดีจ้ะคุณโยม
ตั้งไปทีนึงเอา
พระพุทธเมตตา
โดดสิบห้าคะแนนจ้าสีแดงอีกแล้ว
พระพุทธปราณี
เออสีแดงอีกแล้วไปแล้วจ้า
ที่ท่านนั้นจะซื้อ อธิษฐานในสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็
อันดับหนึ่งแล้วจ้า ไปมาจ้า
ได้รับ
มาแล้วที่หนึ่งจ้า
ในเกิดแห่งบุญกุศลทั้งงดงามนะจ๊ะคุณโยมนะ
โอ้ ยสิบห้าคะแนนจ้า เต็ม เบอร์หกเต็ม
พระโมทนาสาธุ
เอ้ย
นะ ตอนนี้ได้เลยจากคุณโยมพระพุทธปรา พระพุทธเมตตานะโยมคุณโยมเนาะ ท่านใดจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพพระไตรจีวรนะโยมคุณโยมเนาะ
เอาโด
มีนั่งลุ้นอยู่สองใบนะจ๊ะ
ด เอออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเอาโด
อ่า
ดพระรามบ่วงให้เก็บพระรามบ่วงเอาไปเก็บเอา
นะอังเปา อ่า จะเป็นผู้ที่ ถูกรางวัลนะ
ยกมา
ตอนนี้ก็
ยกไป
จะได้เจ้าภาพอีกสองท่านนี่แหละนะที่ตรงกองอำนวยการ
ยกด้วย ไป อีกทีหนึ่ง เฮ้
เพราะว่าเป็นบุญกุศล
ยเอา เฮ้
ที่ได้บวชพระ
ยเอาเออเออ
บวชเณร
เอา
เป็นสิ่งที่เกื้อกูล
โด ดมา
ในบารมี
นี่ดูดูเบอร์หนึ่งดูเบอร์หนึ่งเลยดูเบอร์หนึ่งเลยเออ
เอาเก็บอีกนะ
หัวเบอร์แปดมาเอาเบอร์หกกระโดดเบอร์แปด
นะ เอาเก็บไว้อีก
หัว
อ๋อ
เบอร์หกโดดเบอร์แปดหัว
สาธุ อ่าเป็นบุญเป็นกุศลนะโยมคุณโยมนะ
เบอร์หนึ่งมาอีกทีหนึ่งพระรามพระรามเป่าไป
เป็นบารมี อ่าอ๋อ
ไม่ได้คะแนน
อ่ะ เชิญโยมคุณโยมข้างล่างเหลืออีกสี่ใบด้วยกันนะสี่ใบ
เอาไป เอาไปเอาพระรามบวงโอ้โห
นะที่พระวิหารเหลือสี่ใบ
ทีหนึ่งเอาโดดมา
ตรง ที่กองอำนวยการนี้นะก็มีเจ้าภาพไหมเออ
สิบห้าคะแนน หมายเลขหนึ่ง
ขอเจ้าภาพสักชุดหนึ่ง
สีแดงอีกแล้ว เฮ้ยเบอร์หนึ่งเนี่ยมันต้องมีอะไร
เชิญโยมคุณโยม นะอยากจะร่วมมาเสริมมาสร้างมาทำมาเติมมาเพิ่มมาพูนในบารมีบุญกุศลด้วยกันนะโยมคุณโยมเนาะ
เห็นแล้วเบอร์เบอร์หนึ่ง โดดเต็มแล้ว เบอร์หนึ่งต้องมีอะไรกับสีแดงแน่ เบอร์หนึ่งต้องมีอะไรกับสีแดงแน่พระรามบวงอีก
เป็นบุญเป็นกุศลนะโยมคุณโยมนะชุดละสองร้อยสองร้อยโยมคุณโยม
ลูกหนึ่งลูกที่สองหมายเลขสอง เฮ้ยเก้าร้อยกว่าแล้วเว้ยเฮ้ยพันหนึ่งแน่ๆเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่
เฮ้ยเฮ้ย
เราก็ คมนาคุณนะโยมคุณโยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ที่ร่วมได้สร้างได้สร้างได้เสริม
เอาละเฮ้ย
ได้เพิ่มบารมีบุญกุศลด้วยกันนั่นเองนะโยมคุณโยมนะ
เอา เฮ้ ย
ที่เรานั้นได้ประกอบคุณงามความดี
โอ้ ย โอ้ ย
นับวันเป็นปีก็มาเยอะ
สามนาทีเลยเฮ้
เยอะนะโยมคุณโยมนะ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่
ยสิบห้าคะแนน
เราท่านทั้งหลายก็
กระโดด โอ้ย
เดินเหลืออยู่สามใบ
เห็นยัง
นะเหลืออยู่สามใบนะที่
ยังเดินต่อไป เดินต่อไปเออเอาแปดคะแนน
หน้าวิหาร ที่มาจับจองร่วมเป็นเจ้าภาพนะโยมคุณโยมนะชุดละสองร้อยสองร้อย
โดดไป เอา
อ่า
อีกทีหนึ่งเอา
เนี่ยเขาบอกว่าเวลาทำขวัญนาคนะโยมคุณโยมนะ
ยกมา เอาเลยเอา
เขาก็ทีต้องบอกขวัญเอ๋
เฮ้ เบอร์สองโดดบ่วงได้ลูกหนึ่ง
ย เจ้าจงมากองอยู่ที่ลานก่อนนะ
เบอร์สองโดดบ่วงได้ลูกหนึ่ง เอาเล
เราจะบอกจะกล่าวขวัญนาคให้เขาได้รู้ว่า
ยเอา เฮ้ ย โอ้
เวลาแม่ท้องขึ้นมาเนี่ยเจ้านั้น
ยพระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยแล้วเว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้วเว้ยเฮ้ยเอออย่าลืมข้าวหลามแม่สัมพันธ์
เป็นอย่างไร นะ จะร้อนจะหนาว
อย่าลืมข้าวหลามแม่เลียมนะจ๊ะ
จะ จะเป็นด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดท่านนั้นก็จะพรรณนา
อย่าลืมไก่ย่างแม่ชาลี เอ อเออเอาเลยเอาเอาฮึบพระรามบวง
ภายในเก้าเดือนที่ผ่านมาแสนเจ็บทรมานขนาดไหน
ยกมาเอาเฮ้
ขนาดใด
ย
ท่านนั้นก็ยัง
สองรอบสองรอบสองรอบสุดท้ายสองรอบสุดท้าย
นะยังทนได้ เนี่ยเขาก็เลย ท่านนั้นก็เลยผูก
เอาเลยพระรามอีกได้พระรามบวงได้
เพื่ออะไรก็เป็นพระคุณของ แม่เต้าน้ำนมของแม่
สองลูก เออเอา ทำได้ไหม
นะเพียงแค่ครึ่งหยดเองนะคุณโยม
ทำได้ไหมเบอร์เก้าทำได้ไหม เบอร์เก้าทำได้ไหม
นะเราบวชหนึ่งครั้งนะไม่ใช่ว่าเด็กดี
พลังบว กเออ
ครึ่งหยดเองนะคุณโยม
อีกทีนึงเอา ตามเต่าไปหกคะแนนจ้า
นะ คิดไปได้ว่าน้ำนมของท่าน
เออหกคะแนน
ก็เลยต้องอาศัยในการ
เก้าหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่ง
กรวดน้ำแผ่เมตตาบารมีนี่แหละนะคุณโยมนะ
เก้าห้าหนึ่ง เออเอาพลังบวกฮึบไม่เข้า
ไปให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือเสือโครงงูโพของให้พ่อแม่
ยกมาอีกทีนึงไม่เข้า โดนชน ชน เออเอา
ตามความ
เอาเลย หัวมาไม่เข้า
เขาเรียกว่าปรารถนาในสิ่งดีสิ่งงามนั่นเอง
ตามมาอีกทีนึงมาสาม ยกมาเออ
โมทนาสาธุ
เอา เอาเลยเอาฮึบสุดท้าย
ที่เราได้มาร่วมมาเสริมมาสร้าง
เออไล่รอบแล้ว
ในบารมีบุญกุศลกันเลือกเหเทวาตรงนั้นได้เลยจ้ะคุณโยม
ไล่รอบแล้ว จ้า ไล่รอบแล้วจ้า เออห้าคะแนนจ้า
นะ เราไม่ได้มาอบรมนะโมปฏิโส
เอ อ เอ
เลย
อ
เขาเรียกว่ามาช้าก็เลย
เอฟเออ โดดเต้นแล้วจ้าเบอร์เก้าเออ
อุตส่าห์แต่งสังคมเทศมาอย่างสวยงามเลย
ไล่รอบอยู่ไล่รอบอยู่ ไล่รอบอยู่เอาเลยเอา
มวยไปเละนึกว่ามวยไม่ล็อก
ฮึ บเออเอาลูกเดียวลูกเดียวเบอร์สองลูกเดียวโดดเฮ้
เรานาสา ธุ
ย
อาเดินเดินเดิน
อยากได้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 สามสิบวิโดดเฮ้
เรามาเสริมมาสร้างมาสาเติมบุญนะอาบุญนะเจ้าคุณโยมนะ
ย เอา ลูกเดียวลูกเดียวเบอร์สองโดดเฮ้
คุณโยมถ้าหยิบมาปุ๊บ ไปว่าทองเงินบัวทองสองร้อยก็รับอ่างเปานะ
ย อยากได้อยากได้โดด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 เบอร์สามโดดเบอร์สามโดดโดดไม่ได้
เป็นบารมี วันนี้ก็เป็นบุญที่หนึ่งนะ
เออ เออเอ อ
ที่ได้เสริมได้สร้างได้สะได้เติมได้เพิ่ม
แปดคะแนน เต็ม เต็ม
ในบารมีบุญกุศลในการโยม
เออเอาเลยลูกเดียวโดดลูกเดียวเบอร์สองเออได้ไหม
เยอะแยะมากมาย
ลูกเดียว เออเอาเลยโดด
นี่แหละก็เรียกว่าสิ่งดีๆจงบังเกิดจงเห็นจงมีจงได้นั่นเองนะคุณโยมนะ
ยัง หมดเวลาครับ
ได้มาร่วมมาสร้างเป็น
ขอบคุณนะครับ
บารมีบุญกุศลด้วยกันนะจ๊ะคุณโยมนะสร้างผ้าไตรชุดละร้อยชุดละสองร้อยสองร้อยจ้ะ ทำเพลินสละ
เอา เอ่
ตอนนี้อังเปา
อ การ
ข้างล่างเลย
การแข่งขัน